ตอนนี้ก็ อี พี สาม แล้วก็คือเมื่อกี้ เมื่อกี้เราขอปิดคลิปแบบชั่วคราว เราบอกว่าขอปิดคลิปแบบชั่วคราวใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตอนนั้นอะ โอ้ย โอ้ย มันติดหัวเพื่อน ก็คือเมื่อกี้มัน มันมันยากมากเลยอะ เพื่อนมันก็แกล้งเรา เราก็เลยต้อง ต้อง ต้องทำ อี พี สาม เพิ่ม ก็ขอโทษด้วยนะคะ เราก็ขี่ม้าไปเลย อ้าว ติดอีก ติด ติด ติดมา ติดอะไร เอามา ติดมา ติดทุกคนช่วยด้วย ต้องรีเซ็ตเกม ไปไปไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันติดอีกแล้วอะ ไม่รู้มันติดอะไร อุ้ย เมื่อกี้ โทรศัพท์หล่นเลย กำลังขยับหูฟัง เนี่ยมันชอบติด มันติด มันหายติดแล้วแต่มันก็ยังบั๊ก อืม เฮ้ย เล่นแล้วก็ตาย เล่นแล้วก็ตาย ห่วยอะ ต้องการแมลงไหม ไม่เอา ไม่เอา เนี่ยมันมี ห่วย โมโหมาก ไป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  ออกจากเกม ก็คือมันบั๊กทุกคน มันบั๊กเราก็เลยต้องออก ถ้างั้นเราขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แต่ตอนกลางคืนจะลงอีก